สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูฝ้ายเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ หัวข้อ วันนี้นะคะคือ เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ
ค่ะ จระเข้ตัวแรกนะคะ จะอ้าปากไปฝั่งขวามือ เราเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ต่อไปจระเข้ตัวที่สองจะอ้าปากไปฝั่งซ้ายมือ เราเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าค่ะ และพี่จระเข้ตัวที่สามนะคะ จะไม่อ้าปากไปทางซ้ายหรือทางขวา เราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับค่ะ
ให้เด็กสังเกตนะคะ เวลาทำกิจกรรม พี่จระเข้นะคะ จะอ้าปากไปกินตัวเลขที่มีค่ามากกว่าเท่านั้นนะคะ และเพื่อให้เด็กเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ ครูฝ้ายก็จะทอยลูกเต๋านะคะ สองครั้งเพื่อให้ได้ตัวเลขนะคะ สี่ หก สี่ และหก เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าตัวเลขไหนมีค่ามากกว่ากันคะ ใช่ค่ะ เลข หก นะคะ มีค่ามากกว่านะคะ ดังนั้นเราจะใส่เครื่องหมาย น้อยกว่านะคะ ปากพี่จระเข้ก็จะหันไปทางขวามือนะคะ เพื่อกินเลขที่มากกว่านั่นเองค่ะ เราจะอ่านได้ว่า สี่ น้อยกว่า หก นะคะ ต่อไปนะคะ ครูฝ้ายทอยได้เลขห้า และก็เลขสาม เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเลขห้าและเลขสาม เลขใดมีค่ามากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ เลขห้านะคะ มีค่ามากกว่าเลขสามค่ะ ดังนั้นเราจะใส่เครื่องหมาย มากกว่านะคะ ปากพี่จระเข้นะคะก็จะหันไปทางซ้ายมือเพื่อกินตัวเลขที่มากกว่านั่นเองค่ะ เราจะอ่านได้ว่า ห้า มากกว่า สาม ต่อไปนะคะ คุณครูทอยได้ สองค่ะ ได้เลขสอง อ่าตอนนี้ตัวเลขเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะใส่เครื่องหมาย เท่ากับค่ะ
เพราะว่าพี่จระเข้นะคะ จะอยู่กั้นกลางระหว่างตัวเลขที่มีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ
เราจะอ่านได้ว่า สอง เท่ากับ สอง ค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาและเปิดมาที่หน้านี้ได้เลยค่ะ โดยคุณครู จะให้เด็กๆนะคะ ใช้ลูกเต๋านะคะ ทอยเพื่อให้ได้ตัวเลขนะคะ แต่ทอยสองครั้งนะคะเด็กๆ เลขหกอ่าเด็กๆเอามาใส่ในช่องแรกฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ ทอยครั้งที่สอง ได้เลขหนึ่งค่ะ ค่ะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า เลขหกและเลขหนึ่ง เลขไหนมีค่ามากกว่ากัน ให้เด็กๆวงกลมเครื่องหมายนั้นนะคะ โดยที่พี่จระเข้นะคะจะอ้าปากไปกิน เลขที่มากกว่านั่นเองค่ะ ก็คือ เครื่องหมายนี้นะคะ มากกว่า และเด็กๆสามารถทำกิจกรรมข้อที่เหลือต่อได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ